เฮ้ยเห็นอีกแล้ว
มาเก็บเม็ดยางนาไปเพาะนะคะ
โอ้โห
ต้นยางนาอยู่กลางทุ่งนา
เยอะ โอ้เห็นอีกแล้ว
อันนี้คือแรงงานนะคะ เต็ม <laughs> เต็มเสื้อแล้ว <laughs> แรงงาน
เห็นอีกแล้ว
แรงงานคุณภาพนะคะ เก็บเม็ดยางนาสวยๆเยอะๆ เต็มถุงละ คะ ไหน
เต็ม
<laughs> ไม่มีที่ใส่ละ <laughs> ไปไหนอีก หามาดิ ต้นใหญ่ๆสวยๆนะคะ หลังฝนตก มาเก็บหลังฝนตกนะคะ ก็จะ ที่ดินก็จะเยอะๆหน่อย เม็ดยางนานะคะ
เห็นลูกเล็กๆ
อ่า ลูกเล็กๆไม่ต้องเอาหรอก มันเพาะไม่โตหรอก